สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้นะคะก็จะพาไปชม ECO CAR นะคะเพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันที่ภูมิใจจะนำเสนอนะคะ ราคาน่ารักผ่อนสบายๆนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนเนาะคนที่ยังไม่มีรถยนต์ใช้งานนะคะ ก็ติดตามช่องทาง YouTube ของเรานะคะ ลองเลือกดูนะคะ เพราะว่าด้วยความปลอดภัยของเราเองเนาะเพราะขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็จะเปียกฝนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ลองเป็นตัวเลือกอีกสักหนึ่งคันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะคะ ที่ภูมิใจจะนำเสนอวันนี้นะคะสำหรับ Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ โมเดลปี สองพันสิบสาม ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องพลอยนะคะ พาชมรอบๆคันก่อนนะคะสำหรับเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะคะ ว่ามีความสวยและความโดดเด่นยังไงบ้างนะคะ ที่แฟนเพจทุกท่านได้ไปครอบครองแล้ว คุ้มค่าขนาดไหนนะคะสำหรับเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะคะพาชมรอบๆคันตัวนี้เนาะจะเป็นล้อแม็กนะคะ แต่งสวยงามลงตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะ น้องพลอย ตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้อ่าด้านท้ายหล่อมากเลยนะคะ แต่งท่อคู่เนาะเขาเรียกว่าท่อคู่นะคะ สเกิร์ตรอบคันให้เลยสำหรับคันนี้นะคะอ่าชมรอบๆคันไปก่อนนะคะ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะนำเสนอถึงความพิเศษของเจ้าคันนี้เลยนั่นก็คือเป็นรถออกห้างป้ายแดงรถมือเดียวนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้นำมาตีเปลี่ยนนะคะ เป็นถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นสี่ประตูนะคะ ลูกค้านำมาเปลี่ยนเป็นสี่ประตูนะคะ ออกห้างป้ายแดงมาเลย ไมล์น้อยมากๆ แค่เห็นแวบๆที่ หกหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องพลอยพาชมภายในนะคะ แล้วก็เลขไมล์อ่ะเดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ ภายในเนาะอ่าสำหรับตัวนี้อย่างที่บอกนะคะเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปสุดๆนะคะ ก็คือจะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็ที่พวงมาลัยนะคะ จะหุ้มหนังแล้วก็มีปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดของเครื่องเสียงอยู่ที่พวงมาลัยให้ด้วยนะคะ Airbag ก็จะเป็น Airbag คู่นะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะคะ ภายในนะคะดูความสะอาดสะอ้านบ่งบอกถึงการดูแลรักษาที่ดีของเจ้าของเดิมเขาเลยนะคะ ตัวนี้อยากจะให้เห็นแล้วก็อ่าซูมมาที่เลขไมล์เลยค่ะน้องพลอยอ่านี่เลยอึ๊บอ่า หกหมื่น สองพันสองร้อยสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ กับรถโมเดลปี สองพันสิบสาม นะคะ ไมล์ถือว่านำไมล์น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะคะ สมุดคู่มือเข้ารับการบริการนะคะ รถคันนี้นะคะ ก็ยังอ่าไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะ สมุดคู่มือการเข้ารับบริการก็ยังอยู่ครบนะคะ book service นะคะ ครบนะคะ ตัวนี้รถมือเดียวนะคะ ลูกค้าดูแลแล้วก็เก็บรักษาเป็นอย่างดีนะคะสำหรับเจ้า Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ คันนี้นะคะ แต่งสไตล์สปอร์ตนะคะ เป็นรถสีดำนะคะ อ่า ไหนอะ นี่เลยนะคะ ห้องเครื่องรวมๆนะคะสำหรับเจ้า Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ คันนี้นะคะ เราแจ้งราคากันหรือยังเอ่ย เรายังไม่ได้แจ้งราคานะคะสำหรับ Suzuki Swift ตัวท็อปสุดคันนี้นะคะ น้องพลอยราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เราฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ด้วย หก เดือนนะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆนะคะก็ ห้าพัน กว่าบาทนะคะสำหรับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ คันนี้นะคะ โมเดลปี สองพันสิบสาม ฝากแฟนเพจทุกท่านนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มองหารถยนต์ ECO Car นะคะ ราคา เบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่ฝากไว้ให้แฟนเพจทุกท่านได้พิจารณานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ บอกว่าเรามี ECO Car เนาะราคา เบาๆ เยอะแยะมากมายว่าจะเป็นมิตซูบิชินะคะ แล้วก็ซูซูกิหรือแม้กระทั่งนิสสันนะคะ แล้วก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันมารีวิวให้ชมแม้กระทั่งในส่วนของรถกระบะเนาะสำหรับคลิปนี้มดขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ